คนที่มองนะก็ว่าผมบ้านะที่ดีๆไปขุดให้เป็นหลุมเป็นบ่อหมดขุดเป็นร่องเป็นอะไรไปหมดทำไปทำไมเสียที่ แล้วถามว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไรแค่ของกินนะคุณทำอ้อยสักห้าร้อยไร่คุณกินอะไรคุณกินเงินที่กู้เข้ามานะคุณจะกินไข่มดแดงสักลังหนึ่งในไร่อ้อยคุณหากินได้ไหมไม่มี ขายได้ก็ได้ขายไม่ได้ก็ได้ได้เลยอย่างน้อยได้เพื่อนได้ความสุขได้เยอะกว่านั้น ผมว่าทุกคนเรามีความอดทนอยู่ในงานของแต่ละคนอยู่แล้วนะว่าแต่ว่ามีความเชื่อมั่นหรือเปล่าว่าวิธีเนี้ยเราจะไปได้ไหมเราจะมีความสุขกับมันหรือเปล่าเนี่ย ที่ที่นี่มันคือที่เปิดใหม่นะเรื่องข้าวผมข้าวโพดมันเริ่มเข้ามาพอมาสักระยะหนึ่งมันรู้สึกว่าเราเหนื่อยผมขายไปเสร็จเรียบร้อยสมมุติว่าผมเหลือเงินอยู่ สามหมื่น หรือ สี่หมื่น อย่างเงี้ยนะเราจะไม่ได้ทำอะไรเลยเราต้องเก็บไว้เพื่อไปลงทุนต่อสิ่งที่เราทำมาเนี่ยปีต่อมาเนี่ยมันไม่เคยเหลือให้เราสักต้นเลยอย่างเงี้ยมันเริ่มคิดนะครับอีกอย่างร่างกายเราตอนเนี้ยถ้าเราจะทำไปอย่างนี้ทุกปีทุกปีเนี่ยมันจะไหวไหมอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะได้หยุด สงกรานต์ปีหนึ่งถ้าบ้านไหนเขามีผลไม้มีบ่อปลาอะไรพวกนี้นะลูกที่มาจากกรุงเทพอ่ะก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยมาเฮเฮกันอยู่ที่บ้านหลังนั้นนะไอ้บ้านที่เขาไม่มีผลไม้ไม่มีบ่อปลาไม่มีอะไรกินเนี่ยนะลูกกลับมาจากกรุงเทพเนี่ยเอากระเป๋าโยนไว้บ้านเสร็จปั๊บหายไปไหนแล้วไม่รู้เราก็คงจะเป็นอย่างนั้นเมื่อตอนแก่คิดนะคือบอกว่ามันกลับมาจากกรุงเทพมันก็ไม่มีอะไรจะโชว์เพื่อนมันอะไรมันมันคงไม่มา <laughs> ผมคิดอย่างนี้ใจผมมันอยากเปลี่ยนอยู่แล้วเนาะบังเอิญดูทีวีอยู่ไปเห็นอาจารย์โก้แกพูดเรื่องโคกหนองนาหรือหลุมขนมครกวิธีเก็บน้ำในพื้นที่เราให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากน้ำฝนอะไรพวกนี้นะเก็บน้ำในดินเกิดความชุ่มชื้นให้เออมันเข้าท่าเนาะผมก็ดูผมชอบนะเนี่ยแกก็ยกตัวอย่างคุยเรื่องแนวพระราชดำริของ รเก้าเรามาให้ฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออมันมันใช่มันอย่างที่เราต้องการไหมเราอย่างอย่างที่เราคิดเมื่อก่อนหัวหน้า Pidthong แกก็คุยเริ่มต้นเป็นไงมั่งเรื่องทำมาหากินอะไรไงมีอะไรบอกกันนะปรึกษากันเราคุยกันอ่ะได้จังหวะผมอยากจะเรียนรู้หรือหลุมขนมครกหรือโคกหนองนาดูงานหรือไปสัมผัสได้ที่ไหนมั่งสักเดือนคนของ Pidthong ก็มามาถามไอ้ที่คุยกันไว้น่ะถ้าอยากทำเต็มตัวนะเก็บเสื้อผ้าไปอบรมบอก <laughs> ไปผมไปเลยกลับมาเสร็จก็มีหน่วยงานที่เนาะเป็นทีมบูรณาการของทั้งจังหวัด Pidthong อะไรร่วมกัน Pidthong ให้น้ำมันผมรถอปจเขาอยู่นี่เขาให้เครื่องจักร ก็ได้เนี่ยได้อย่างหนองอะไรเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยสองเมษาห้าเก้ามาทำที่นี่โอ้อีกมุมหนึ่งคนที่มองนะก็ว่าผมบ้านะที่ดีๆไปขุดให้เป็นหลุมเป็นบ่อหมดขุดเป็นร่องเป็นอะไรไปหมดทำไปทำไมเสียที่ ก็เรามีความเชื่อมั่นว่าฝนที่มันตกจากฟ้าลงมาแล้ว มันขังอยู่ในพื้นที่ของเราใช่ไหมล่ะเราต้องได้ความชื้นมากกว่าที่บอกตกแล้วมันไหลทิ้งไปเปล่าๆแล้วไหลทิ้งไปท่วมบ้านท่วมเมืองคนอื่นเขาแต่ของผมอย่างน้อยตกลงมาเนี่ยกว่าจะเต็มหลุมเต็มบ่ออะไรพวกนี้นะมันเต็มให้มันซึมผ่านดินลงไปถ้าแล้งห้าเดือนน่ะผมแล้งแค่สองเดือนครึ่งผมอย่างน้อยดินยังชื้นอยู่แล้วต้นไม้พอมันมีความชื้นผมว่าต้นไม้มันต้องโตเร็ว แล้วถามว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไรแค่ของกินนะคุณทำอ้อยสักห้าร้อยไร่คุณกินอะไรคุณกินเงินที่กู้เข้ามานะ คุณจะกินไข่มดแดงสักลังหนึ่งในไร่อ้อยคุณหากินได้ไหมไม่มีถ้าในป่าเราโอ้มันเยอะแยะของกินสารพัดอย่างผมปลูกกล้วยเขายังหัวเราะผมนะปลูกทำไมเขาตัดทิ้งโค่นทิ้งกันหมดผมคิดอย่างหนึ่งว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันสูงสุดแล้วมันจะต้อง ต่ำลงคือราคากล้วยมันต่ำลงสุดแล้วมันจะไปไหนต่อตอนนี้มันก็ต้องสูงขึ้นมาอีกไหมล่ะแล้วเป็นจริงอย่างที่ผมคิดพอกล้วยผมออกในห้างขายแปดสิบ เก้าสิบอะไรกันนั่นนะนะเราไม่ต้องทำอะไรเลยพวกมาตัดมาแบกกันเอาเอง คือเราไม่ได้บอกว่าเอาท่องเที่ยวเป็นหลักเลยนะคือแบบเราเอาทำตามสบายสบายสบายแล้วนะคือเราไม่ยอมขยายเพราะอะไรแล้วถ้าคนที่เข้ามาในเนี้ยระระดับสิบเต็นท์เนี่ยผมว่ามัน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 พอดีกับบรรยากาศป่าป่าบ้านแล้วเนาะถ้าผมรับเป็น สี่สิบ ห้าสิบ เต็นท์อ่ะคนมันจะวุ่นวายรถราก็จะเยอะของเราไม่แออัดใครจะเอาเยอะๆปล่อยเข้าไป เราขอพออยู่แค่สิบเต็นท์เนี่ยถ้าเราไปได้เรื่อยๆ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 อย่างนี้ก็พอแล้ว ก็มีอะไรในสวนเราก็ให้เข้าไปอีกเขาก็มาเยี่ยมเราเราก็มีของฝากติดไม้ติดมือไปอะไรเงี้ยนะให้ไปเถอะให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนเนี่ยยิ่งให้เนี่ยยิ่งได้อย่างผักชายาเนี่ยมันมีเยอะแล้วกินไม่หมดอ่ะบางคนบอกว่าทำไมไม่ไปเก็บไปขายไม่ได้ไปขายงานบุญงานบวชอะไรเงี้ยมามาเก็บ มันมีความสุขอ่ะผมว่าเอาเงินหาซื้อไม่ได้นะผมว่าแบ่งปันกัน ผมไม่ได้เดือดร้อนนะว่าของไอ้นี่ขายได้ไม่ได้ราคาตกไม่ตกอะไรพวกนี้นะมะนาวสุกแก่เต็มเลยเนาะบางคนทุกข์ร้อนเลยบอกโอ้ยมะนาวขายไม่ได้บ่นอย่างนี้อย่างนี้ผมไม่เดือดร้อนนะผมมองไปที่คนที่ไม่มีมะนาวสักต้นน่ะ เขายังไม่เดือดร้อนเลยทั้งๆที่กินเขายังไม่มีเลยเขายังไม่เดือดร้อนเลยไอ้เรามีอยู่เนี่ยเราจะไปเดือดร้อนทำไมในเมื่อเรามีแล้วอะ ของของเราเราจะแจกก็ได้เราจะขายมันถูกหรือเราจะไปถวายวัดกล้วยถ้ามันขายไม่ได้จริงเราจะไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยเราเข็นกล้วยไปสัก มันสนุกอะมีความสุขขายได้ก็ได้ขายไม่ได้ก็ได้อย่างน้อยได้เพื่อนได้ความสุขได้เยอะกว่านะถ้าเน้นตัวเงินนะนะพอของขายไม่ได้มาปวดหัว ผมว่าทุกคนเรามีความอดทนอยู่ในงานของแต่ละคนอยู่แล้วนะ ว่าแต่ว่ามีความเชื่อมั่นหรือเปล่าว่าวิธีเนี้ยเราจะไปได้ไหมเราจะมีความสุขกับมันหรือเปล่าเนี่ยผมก็เหมือนกัน ผมก็คือผมเชื่อมั่นอย่างเงี้ยอย่างไม้มะค่าเนี่ยถ้าสมมติว่าสักยี่สิบปีเนี่ยนะมันก็จะเป็นมูลค่าผมไม่ต้องไปเอาเงินไปฝากธนาคารให้ลูกผมปลูกไม้ไว้ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ให้ลูก มันยังมีความหวังความเชื่อมั่น ปีหนึ่งส้มโอเนี่ยรุ่นที่ผ่านไปนี้ก็ได้ตกเจ็ดแปดหมื่นนะทางแถบนี้ผมปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้ คนในตลาดก็มาหาซื้อกันบอก มีอะโวคาโดด้วย ถ้าพวกนี้มันออกลูกมาให้ผมสำหรับสองคนพ่อแม่เนี่ยนะจะอยู่ในสังคมผู้สูงอายุแล้วนี่ก็ก็ขอมาอยู่ในตรงนี้เนี่ยอยู่ในเนี้ย ผมเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงครับ